เมื่อพากันหลบหนีมาจากเมืองสาวัตถีแล้ว ก็ได้พากันมาอยู่อาศัยที่หมู่บ้านของชายหนุ่มณชายแดนแคว้นโกศล แม้หญิงสาวที่เป็นลูกสาวเศรษฐีจะเคยใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย มีคนคอยรับใช้รองมือรองเท้า ไม่เคยต้องหยิบจับทำงานใดๆเลย แต่นางก็ยังพยายามปรับตัวทำงานบ้านทุกอย่าง และปรนนิบัติชายผู้เป็นสามีของนางอย่างดีที่สุดเท่าที่นางจะทำได้ จนกระทั่งนางตั้งท้อง และครรภ์ของนางก็แก่ใกล้จะได้กำหนดคลอดเต็มที ตามธรรมเนียมแล้ว ฝ่ายหญิงจะต้องกลับมาคลอดลูกที่บ้านของพ่อแม่ตน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เด็กและผู้เป็นแม่ นางจึงได้ปรึกษากับสามีของนาง
พี่จ๋า ข้าใกล้จะคลอดเต็มทีแล้ว ข้าอยากจะกลับไปคลอดที่บ้านพ่อกับแม่ พี่พาข้ากลับบ้านเถอะนะ
นางเอ่ยอ้อนวอนสามี แต่ชายหนุ่มผู้เป็นสามีกลับไม่ยอมพานางไป เจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะกลับไปบ้านพ่อกับแม่ของเจ้า อย่าลืมว่าเราไม่ได้แต่งงานกันตามประเพณี เราพากันหนีมาให้พ่อกับแม่ของเจ้าต้องอับอายขายหน้าชาวเมืองไปทั่ว หากข้าพาเจ้ากลับไป ก็อย่าหวังว่าเจ้าจะได้คลอดลูกดีๆหรือได้พรจากพ่อแม่ของเจ้าเลย มีแต่พ่อของเจ้าจะจับข้าไปเฆี่ยนตีจนตายเสียไม่ว่า โทษฐานที่พาเจ้าหลบหนีมาเช่นนี้
พ่อกับแม่คงให้อภัยเราทั้งสองคนแล้วละจ้ะ พี่พาข้าไปเถอะนะ
แต่ไม่ว่านางจะอ้อนวอนอย่างไร สามีของนางก็กลัวตายเกินกว่าที่จะพานางกลับไปคลอดลูกที่บ้าน สุดท้ายหญิงสาวก็ทนไม่ไหว จึงได้อาศัยจังหวะที่สามีออกไปทำงานแอบหนีกลับบ้านเกิดของนางด้วยตนเอง